สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปาย FC ที่ฮักแพง สู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามสวยๆพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณเบิ่งโมงก่อนพี่น้องเอ้ย ประมาณ 11 โมงพี่น้องเอ้ย โมงกับบ่มี <laughs> 11 โมงตอนนี้กันเนาะ ไอคลิปนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้องออกไปเล่นนำป้านุ้ยพี่น้อง บ่ได้ออกไปเล่นนำเพิ่นหลายมื้อแล้ว FC ก็ถามเข้ามาอยู่เนาะ ว่าช่วงนี้คือบ่เห็นป้านุ้ยว่าซั่น คลิปนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้องไปหาเล่นนำป้านุ้ยพี่น้อง สงสัยเพิ่นอยู่ห่มข้อบ่อนเก่าพุ่นละ บ่อนที่ประจำการเพิ่น บ่อนเลี้ยงงัวแหละเนาะ นั่งพักเซาอยู่หั่นแหละ แดดพี่น้องเอ้ย แดดเปรี้ยงๆอยู่เนี่ย ฮ้องให้ฝนตกมาอีกก็บ่ตก ตกก็บ่ค่อยแฮง ไปพี่น้องไป ไปเล่นนำป้านุ้ยกันเลย เจมี่อยู่บ่นี่
เจมี่บ่อยู่เด้อค่ะ คือบ่เห็นเพิ่นที่ใดบ่
เหาะไปทางใดอีกล่ะ
บ่เห็น
มาฮอดบ่อนเก่าแล้วพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ที่ประจำการบ่อนป้านุ้ยเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว
เฮ็ดจั่งใดเนาะ โอ้ย
งัวคือเก่า
ออกมาแล้วบ่คะ
ฮะ
บ่เห็นแต่คือที่ใด คือ
คือไขประตูอยู่ซะ
ประตูคือบ่ได้ปิด
จักแล้วก็บ่
เฮ็ดรถก็คือบ่เห็นบ่
ว่าน่ะไปบ่แม่นได้
เอ้ย เจ้าว่าผัวมันลงใส่เบ็ดไปจัก
เออ
พ่อบอกน้อยๆนะ
เออ
เพิ่น เดี๋ยวจุเพิ่นนอนอยู่บ้าน
นอนแต่มื้อก่อน เขาไปนอนนำแม่ใหญ่คืนหนึ่ง
ออกมาบ่ เป็นแล้วโควิดบ้านเฮา
โอ้ จังหวะแหละพี่น้องเอ้ย
คือถึงข่าวใกล้ข่าวใกล้ข่าวแท้
ใกล้มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาพี่เอ้ย มาเว้าให้ฟังหน่อยดูนี่ วานนี่ป้านุ้ยโทรบอกพี่น้องเฮา เมือเป่าเค้กหนูน้อยเนาะ ตอนบ่ายวานนี่ ป้านุ้ยโทรเร่งไปบอก ว่าบ้านเฮามีคนติดได้ว่าซั่น อ้าย พี่น้องเอ้ย
บ้านเฮาน่ะมีคนติดสามคน พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า พ่อบ้านเพิ่นว่า เพิ่นประกาศว่า ดีแจ้ง
มาเล่นนำป้านุ้ยพี่น้องเอ้ย เนาะ ช่วงนี้ก็ โอ้ ลืมใส่ผ้าปิดปากพี่น้องเอ้ย
ป้าหนุ่ยก็บ่ได้มีได้ผ้าปิดปาก
มาเลี้ยงงัวก็สิให้ใส่ผ้าปิดปากบ่เนาะพี่น้องเนาะ
บ่เคยใส่ ใส่เข้าไปหายใจบ่
หายใจบ่ออกบ่
เออ หายใจยากว่าซั่น
โอ้ย ว่าจะ
มื้อวานนี่เนาะ สิเล่าให้พี่น้องฟัง เฮาเมือบ้านมันสูงเนาะ เมือเป่าเค้กแล้ว มาป้านุ่ยโทรมาบอก กำลังมาฮอดนี่แหละ สูงตูนแหละ ป้านุ่ยโทรมาว่า อ้าย ว่าซั่น มีบ้านเฮามีผู้ติดโควิดเด้อว่าซั่น
ตกใจ
มาใกล้เขา ใกล้เขาแท้ ตาย้านแท้
มันก็ใกล้เนาะ โอ้ บ่ได้ไปทางใดนี่
บ่ได้ไป กักตัวอยู่นี่ แถวงัวนี่แหละ
มีผู้ติดพี่น้องเอ้ย แต่เก่านั่นได้ยินแต่ว่าอยู่เมืองเนาะ อยู่สะหวัน อยู่เวียงจังซี่ หรือว่าอยู่เมืองเฮา เมืองปากซองจังซี่นะ เมืองสองคอนเฮาจังซี่ อันนี้เพราะว่าได้ยินมาฮอดบ้านเฮาเลยพี่น้องเนาะ หว่าง 4-5 มื้อก่อนนะว่าได้ยินว่าอยู่หนองบัวเนาะ ก่อนหั้นเนาะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ได้ยินอยู่หนองบัว
เพิ่นว่านี่
บาดนี้
ว่าบ้านนาคำ
ต่อมา หว่าง 2-3 มื้อว่าอยู่นาคำพี่น้องเนาะ ว่ามีผู้ติด
บ่เฮิงบาดนี้
บาดนี้เมื่อวานนี่มาฮอดบ้านเฮาว่าซั่น
เพิ่นเอาขึ้นไปกวดวันที่เท่าใดแท้ เอื้อยก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าเพิ่นเอาขึ้นไปกวดอัน
ผลกวดเป็นบวก
ผลกวดว่าเป็นบวกนั่นเด้ค่ะ เฮาก็ออกเมื่อวานนี้ผลกวดนะ
เอ้า มื้ออันเขาเจ้าขึ้นไปกวดมันบ่ได้ออกบ่ซะ
อันเพิ่นบ่ทันส่งลงมาเด้ค่ะ
โอ้ ปล่อยแต่คนมาก่อน
แม่น แม่น เพิ่นส่งแต่คนมาก่อนเลย ผลกวดบ่ทันออกจังซี่เด้เลย เฮาก็บ่ฮู้ เพิ่นคงก็ส่งมา
บาดนี้ผลกวดเป็นบวก
ผลกวดเป็นบวกเลย
แล้วเขาเจ้าอันลงมาเอาบ่
เออ เขาเจ้าก็ลงมาเอา เขาเจ้าก็ลงมา
เขาเจ้าก็บ่ได้ว่าเป็นติด 100% แล้ววะ
จังว่าเด้อหำเด้อ เขาเจ้ามีแต่บอกว่า
มีแต่ว่าผลกวดเป็นบวก
แม่น แต่ว่า
สามคนบ่บ้านเฮานะ
สามคน
ปาดพี่น้อง สามคนพุ้น เดี๋ยวก็ลุกคะแนน อยู่ห่างๆกันเด้อเฮานี่คะแนน ผมนั่งใกล้ข่อยเด้อซั่น <laughs> แล้วโลดพี่น้องเอ้ย ได้สิได้ซุ่มกันคะแนนนี่เนาะ ได้สิได้ซุ่มกัน เฮาพอแฮงอัน ซ่องเฮาพอแฮงมักซุ่มเนาะ ซุ่มแกงหน่อไม้ ซุ่มตำบักหุ่ง ซุ่มนั่น ซุ่มนี่
อดไป 14 มื้อค่ะ
อันนี้ โอ้โธ่ สิได้กินหยังอยู่บ่คะแนนนี่
เพิ่นว่าให้อดไป 14 มื้อเพิ่นว่า
สิได้กินหยังอยู่บ่คะแนนนี่พี่น้อง หือ เดี๋ยวเมื่อวานนี่เนาะ เมือหาลูกสาวตอนค่ำ อัดปากอัดดังน้องน้อย อย่ามาใกล้ข่อยเด้อพ่อดา ว่าซั่น ข่อยย้านแม่ติ๊งว่าเจ้าเป็นโควิด ว่าซั่น ລູກສາວກໍຢ້ານ.
ໃຄຢູ່ ລາວຮູ້ຈັກຢ້ານເນາະ.
ຮອດບໍ່ໃຫ້ພໍ່ໃກ້. ຕອນນີ້ກະມື້ວານນີ້ ພໍ່ບ້ານເພິ່ນປະກາດພີ່ນ້ອງ ຕອນຄ່ຳວານນີ້ເພິ່ນກໍວ່າມີຜູ້ຕິດສາມຄົນບ້ານເຮົາ ແລ້ວກະໃຫ້ພາກັນກັກໂຕ ບໍ່ໃຫ້ໄປທາງໃດເນາະ. ຄັນສົມມຸດວ່າລ້ຽງງົວລ້ຽງໝໍກະໃຫ້ລ້ຽງໄປ ບໍ່ໃຫ້ຊຸມໃຫ້ແຊວ ເພິ່ນວ່າ ບໍ່ໃຫ້ຊຸມໃຫ້ແຊວກັນ ແບບບໍ່ໃຫ້ເຄື່ອນໄຫວຫັ້ນນະ ບໍ່ໃຫ້ໄປມາຫາກັນ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຄືມາຫາເອື້ອຍຊະບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃຄດອກ ເອື້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ໄປຫາໃຜເຮົາ ເອື້ອຍກໍລ້ຽງງົວ.
ເພິ່ນກໍໃຫ້ກັກໂຕຢູ່ເຮືອນໃຜເຮືອນລາວເນາະ. ຕື່ນມາຄັນໃຜມີວຽກໄປລ້ຽງງົວລ້ຽງຄວາຍກໍໃຫ້ໄປ ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ໄປແບບວ່າໄປຫຼິ້ນນຳກັນຈັ່ງຊີ້ ເຮົາມາເຮົາຜິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮົາມາຫາປ້ານຸ້ຍຜິດແລ້ວນີ້. ກະຢ່າດອກພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຫ່າງກັນຢູ່ເນາະ. ເພິ່ນປະກາດເມື່ອວານນີ້ພີ່ນ້ອງ ລັອກດາວບ້ານເຮົາ ໄອ້ທາງເນາະ ຖະໜົນຫົນທາງ ບ້ານຕໍ່ບ້ານນີ້ນະ ທາງລົງບ້ານນາຫວ້ານີ້ກະ ເຂົາເຈົ້າຊິປິດເດ້ນີ້ ບໍ່ໃຫ້ອອກ. ທາງເມືອນາໂມງກະປິດ ບໍ່ໃຫ້ອອກ. ຢູ່ອັນນາຫົວຄຳຂຶ້ນນາດູກະປິດເດ້ນີ້ເນາະ. ຫຼາຍເສັ້ນເດ້ບ້ານເຮົາ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ລົງນາຄຳພີ່ນ້ອງນີ້ ລົງນາຄຳນາພວກເຮົານີ້ກະປິດເສັ້ນນີ້. ໄດ້ຍິນວ່າເພິ່ນປະກາດເມື່ອວານນີ້ແຫຼະ ວ່າຄົນໃນບໍ່ໃຫ້ອອກ ຄົນນອກກໍບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າ ແລ້ວກໍຫ້າມຊຸມແຊວກັນ ເພິ່ນວ່າ ໃຫ້ຢູ່ເຮືອນໃຜເຮືອນມັນ 14 ມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົາເຈົ້າຊິອັນນີ້ແລ້ວ ຂຶ້ນບ້ານເຮົາເປັນບ້ານອັນກຸ່ມສ່ຽງແລ້ວຄະແນນນີ້ເນາະ.
ເອີ ກຸ່ມສ່ຽງ
ເປັນບ້ານເຂດບ້ານສີແດງແລ້ວຄະແນນ. ຕາຢ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບ້ານນາ ບ້ານນາໂພກ ວານໄປຊື້ເສື້ອຜ້າ ເຂົາເລີຍຖາມວ່າ ເຈົ້ານີ້ບ້ານໃດ ວ່າຊັ້ນ ບ້ານນາພວກ. ເອີ ບ້ານນາພວກ ເຂົາສະແຫຼເດ້. ແລ້ວກໍໄປຫາຊື້ເສື້ອຜ້າ ເຂົາກໍບໍ່ຢາກຮັບແຂກຊ້ຳ ຊື້ບ້ານນາໜອງຜື.
ໂອ້
ເຂົາກໍບໍ່ຢາກຮັບແຂກ ເຂົາວ່າຄົນບ້ານນາພວກ ຄົນ
ປາດໂທ້
ມັນໄກກັນ.
ຄັນບ້ານເຮົາເຂົາແຮ່ງຊິບໍ່ຂາຍໃຫ້ພຸ້ນແລ້ວຄະແນນນີ້ເນາະ ຂຶ້ນຊື່ວ່າອັນມີຜູ້ຕິດແນວນີ້.
ແຕ່ເຂົາກໍແບບວ່າຕື່ນໂຕເນາະ.
ໃຜກໍຕື່ນໂຕ ໃຜກໍຢ້ານ ພີ່ນ້ອງປ້ອງກັນເອົາເນາະ ປ້ອງກັນເອົາຜູ້ໃດ ເອົາຕ້ອງກັນເອົາໃຜເອົາລາວນີ້ແຫຼະ.
ກັນໃຜມັນ
ອັນຕະລາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປ້ານຸ້ຍເຂົາມາສີດວັກຊີນເທື່ອໜ້າໄປສີດເດີເຈົ້າ ຢ້ານກໍອົດເອົາເດ້ ເຮົາກໍສີດມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສີດແລ້ວບໍ່?
ສີດແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າຊິບໍ່ຕິດເດ້ ຕິດຄືກັນເຂົາເຈົ້າວ່າ.
ໃຫ້ໄຄແນ່
ແຕ່ວ່າໄຄແນ່ ມັນຊິແບບມີພູມຄຸ້ມກັນກວ່າຜູ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ສີດຫັ້ນນະ. ໂອ້ຍເນາະພີ່ນ້ອງ ມາໄກເຂົາໄກເຂົາເລີຍ.
ແຕ່ເກົ່າໄດ້ຍິນແຕ່ທາງອື່ນ.
ງວດນີ້ພັດວ່າ
ງວດນີ້ເພິ່ນມາຮອດເຮົາ ແຕ່ວ່າອັນຄົນຜູ້ເຂົາເຈົ້າອັນຕວດນັ້ນ ເຂົາເຈົ້າກໍມາແຕ່ພຸ້ນບໍ່ເອື້ອຍ? ມາແຕ່ໄທບໍ່?
ເພິ່ນມາແຕ່ໄທ ເພິ່ນມາກັກໂຕ.
ມາກັກໂຕ. ບໍ່ແມ່ນວ່າເພິ່ນລັກມາເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍມາກັກໂຕຢູ່ ແຕ່ວ່າໃຫ້ກັກຢູ່ສະຫວັນເນາະ ແລ້ວກໍຫຼາຍໝ່ອງຢູ່ເດ້.
ມາປາກຊ່ອງ.
ມາປາກຊ່ອງອີກ ແລ້ວກໍມາບ້ານນາຄຳອີກ. ບໍ່ແມ່ນວ່າເພິ່ນຊິລັກມາລັກຂ້າມມາເດ້ ບໍ່ແມ່ນ.
ບ້ານນາຄຳ ເພິ່ນກໍກັກມາຢູ່ ຮອດ 14 ມື້ເນາະ.
ກັກຢູ່ນາຄຳ 14 ມື້.
ແມ່ນ.
ຢູ່ປາກຊ່ອງນັ້ນກໍຫຼາຍມື້ເຕີບເດ້ນີ້ເນາະ.
14 ບໍ່?
ຢູ່ສະຫວັນອີກກໍ 14.
14.
ໂອ້ 14 28 40 ກວ່າມື້ 40 ກວ່າມື້ພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ມາກັກຢູ່ບ້ານເຮົາອີກເດ້ ອອກຈາກກັນບ້ານນາຄຳກໍມາກັກຢູ່ບ້ານ.
ມາກັກຢູ່ເຮືອນເຈົ້າຂອງອີກ.
ແມ່ນ 14 ຄືກັນ.
ນະ ມັນຫຼາຍມື້ເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມັນຊິຕົກເກືອບ 2 ເດືອນເລີຍ. ມັນພັດຄືຫາກໍມາສະແດງອາການ ຄືອັນເອີຍ ຜົນຕວດມັນຄືມາເປັນບວກ.
ຈັ່ງວ່າເຮົາ.
ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າປ່ອຍມາໃຫ້ກັກຢູ່ເຮືອນ.
ແມ່ນ.
ແລະເຂົາເຈົ້າອັນຕວດເບິ່ງແມ່ນບໍ່ບັດນີ້?
ແມ່ນ ເພິ່ນກໍມາຕວດເບິ່ງອີກ.
ເພາະວ່າເປັນບວກ.
ເປັນບວກ.
ພັດໄປເອົາມາແຕ່ໃສເນາະ?
ຈັ່ງວ່າ.
ແຕ່ງຶດຢູ່. ບໍ່ໄດ້ ຄັນແມ່ນວ່າຕິດມາແຕ່ພຸ້ນນະ ບໍ່ແມ່ນດອກເຮົາວ່າ ມັນຕັ້ງ 2 ເດືອນພຸ້ນເດ້ນີ້ ເກືອບ 2 ເດືອນພຸ້ນເດ້.
14 14
ຕິດຢູ່ໃນສູນບໍ່ຈັກເນາະ.
ຈັ່ງວ່າ.
ໂອ້ໂທ້ ອັນຕະລາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນຕະລາຍ.
ຜົນກວດເປັນບວກວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ ໄປໃສມາໃສກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມື້ແລງກໍບໍ່ໄດ້ເມືອແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເມືອຫາໜູນ້ອຍແລ້ວ ຊິນອນຢູ່ບ້ານປັງແລ້ວບັດນີ້.
ໜູນ້ອຍຢ້ານ.
14 ມື້ ເມືອໜູນ້ອຍ ໂອ້ຍ ເຈົ້າຢ່າມາໃກ້ຂ້ອຍ. ເອີ ເຈົ້າຢ່າມາໃກ້ຂ້ອຍ ພໍ່ດາເຈົ້າເປັນໂລກໂຄວິດວ່າຊັ້ນ. ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເປັນວ່າ ເຂົາເຈົ້າຕິດຊື່ໆ. ຍົວະຫຼາຍເຫິງເຕີບຈັ່ງໃດໃຫ້ໃກ້. ນ້ອງແມ່ຕິງເພິ່ນບອກເດ້ວ່າພໍ່ດາເປັນໂຄວິດວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ປົບແລະຢ້ານພໍ່.
ຢ້ານຮອດພໍ່ບໍ່?
ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ໄປໃສມາໃສກໍໃຫ້ໃສ່ຜ້າປິດປາກ ຜ້າປິດດັງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຮັກສາສຸຂະພາບກັນແດ່ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
ເປັນຫ່ວງເນາະ.
ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມ ແລ້ວກໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ເປັນຫ່ວງພີ່ນ້ອງ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນພີ່ນ້ອງ ໂລກໄພໄຂ້ເຈັບກໍຢ່າມາເຢືອນ ຂໍໃຫ້ພໍ້ແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນເນາະ ຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປພີ່ນ້ອງ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.